เพื่อนๆวันนี้จะชวนมาเก็บมะเขือ ออกลูกแล้วค่ะ เราจะได้กินแล้วมะเขือ นี่ เพลี้ยก็มีนะคะ นี่ ดูต้นนั้น ถ้านานเก็บเดี๋ยวแก่กินไม่อร่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ มะเขือจะอยู่ใต้ใบเนาะเพื่อนๆเนาะ เวลาเก็บก็ต้องดูดีๆเอาอะไรมากัดตั๊กแตนแน่ๆเลย นู่นดกมากเลยต้นนั้น นี่ดูต้นนี้ ว้าว ดก หลายลูก เก็บก่อนนะเพื่อนๆ มะเขือพันธุ์โบราณค่ะ แถวนี้เขาเรียกมะเขือขื่นพลอยเนาะ อร่อยค่ะมะเขือพันธุ์นี้อ่ะ แล้วก็ยิ่งทำแบบอินทรีย์ยิ่งอร่อยเพื่อนๆเขาจะกรอบเนาะ เขาจะกรอบมาก อร่อย ใต้ใบเนาะ นี่ ดูแลยากเหมือนกันนะคะกว่าจะผ่านแล้งมาได้จริงๆอ่ะปลูกมะเขือก็ ปลูกไม่ยากแต่ว่าการดูแลช่วงฤดูแล้งเนาะ ยากนิดนึงเพลี้ยจะลงเพราะว่าที่นี่ทำอินทรีย์เนาะเพื่อนๆ ถ้าทำอินทรีย์ก็ ดูแลยากนิดนึง บางทีเราเผลอไม่ได้ฉีดน้ำส้มควันไม้ให้เขาก็เพลี้ยก็จะลงเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ เยอะไหมอ่ะ เยอะนะเพื่อนๆเยอะมากเลย งานดก เก็บเก็บเก็บ เก็บ นี่ดูสิ นี่เห็นไหมนี่ เก็บไปเลย ต้นนู้นดก แสดงว่าออกเกือบทุกต้นเลยเพื่อนๆ ออกเกือบทุกต้นค่ะ ลูกค้าชอบมากเลยมะเขือ ขอให้มีค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะขายที่ไหนหรอกเพื่อนๆ เวลาปลูกน่ะ ถ้าของเรา มีคุณภาพของเราดีก็ ไม่ต้องห่วงว่าจะขายไม่ได้ค่ะ โอ้โห นี่เยอะเลยอ่ะ เพลี้ยก็ยังลงอยู่นะคะไอฉีดน้ำส้มควันไม้ให้เขา มีเพลี้ยด้วย เด็ดออกไปเลยค่ะ ถ้าเห็นเนี่ย เด็ดออกนี่ นี่ ทำเกษตรก็มีความสุขตอนเก็บผลผลิตนี่แหละค่ะ เพื่อนๆ <laughs> มีความสุขมากตอนเก็บผลผลิต <laughs> ชอบมากเลยอ่ะ ชอบมากเลยตอนเก็บ <laughs> ตอนถางหญ้าไม่ชอบเท่าไหร่ <laughs> แต่ตอนเก็บนี่ชอบมาก อันนี้ยังไม่ค่อยโตนะลูก นี่ นี่ ว้าว ออกทุกต้นเลย อันนี้เล็กไป นี่ โหเยอะเลย ทางนู้นเยอะกว่านะลูก ต้นนั้นก็มีต้นนั้นมีลูกใหญ่ อู้ต้นนี้ลูกใหญ่ นี่เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ ลูกใหญ่ อันนี้ยังไม่โตเนาะอันนี้ยังไม่โต อ้าว นี่ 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 นี่ค่ะต้นนี้เยอะต้นนี้เยอะ โอ้ เยอะเลย เยอะเลยค่ะตรงนั้นก็มีลูกนู่นนู่น เห็นไหมคะนี่ สนุกค่ะ <laughs> ชอบนู่นนู่นอยู่กลางหนูนั่น <laughs> นั่นอยู่ใต้ใบ สนุกมากเลยอะตอนเก็บ <laughs> โอ้ขาดเลย แน่นไปหน่อย ยังไม่หมดนะนี่ยังเหลืออีกเยอะ นู่นแต่ว่านู่นมันไม่ใหญ่ โอเค ดิ เดี๋ยวก่อนนะลูกใหญ่มากเลยขอเก็บก่อนค่ะ เพลินเพลินมากเลย เพลินมากเลย นี่เพลินมากเลยอ่ะ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆเนี่ยพอประกอบอาหารแล้วนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะวันนี้พามาดูผลผลิตนะคะ ทำคลิปมาตั้งแต่แรงเนาะเดี๋ยวนี้ก็ได้เก็บแล้วค่ะเพื่อนๆมะเขือพันธุ์โบราณมะเขือขื่นพลอยอร่อยจริงๆ บ๊ายบาย